เอ หลังจากออกมาจากตรงข้างบน บ้านแล้วเราเหลืออะไรบ้างนะ พวกดอกไม้ มาทำอะไรอ่ะ ไม่รู้แฮะ งั้นเราเหลือไอ้นี่ นี่เจ้านี่ เรายังไม่ได้ไอ้นั่นเลยนะ ลองไอ้เนี่ย เออ ที่เราได้มาใหม่อ่ะ อันเนี้ย อุ้ย จริงด้วยว่ะ ฮ่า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  โอ้โห my god ยังไงเนี่ย เอาแล้ว อ่า มา มั่วกันทุกคน ยังไง เออ ต้องแบบนี้ ป๊าด กว่าจะเสร็จ โอ้โห ใครมันซ่อนอยู่ในถุงกันนะ อันนี้คุณลุงเหรอ เฮ้ ใครอยู่ในถุง อ้า เธอเจอฉันแล้ว อ้าว เจ้าบลูนี่หว่า โอ้ เธอเองเหรอลูซี่ เอ เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันไม่ได้เล่นซ่อนแอบนะ อืม เดี๋ยวเขาจะมาหาฉัน คนอื่นเขาไม่ได้เล่นซ่อนแอบกันแล้ว พวกเขาไปเล่นอยู่ตรงนู้นน่ะ สนามนู้นน่ะ เออ เล่นแข่ง แข่งไอ้เม่นนี่หว่า อ่า โดนทิ้งนี่เอง เขาไม่บอกฉันเลย โอ้ตายแล้ว อยากจะเล่นกับฉันไหมลูซี่ อืม ไม่อ่ะ พอดีว่า เออ เธอมาคุยกับฉันหน่อยได้ไหม อ่า แน่นอนสิ อืม โอลิเวียก็เริ่มที่จะบอกกับฉัน เกี่ยวกับสิ่งแปลกๆ กับ monster อ่ะ เขาเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นน่ะนะ ฉันก็ กลัวแล้วก็จากไป อ่า ผู้ใหญ่ก็มักจะทำอย่างนั้นน่ะนะ ฉันพยายามที่จะหาทางออกอะนะ ตามที่ฉันทำได้ ฉันจะบอกกับลุงของฉัน ให้เอา monster พา monster ออกไป เพราะว่าเขาเคยพูดเสียงดัง อ๋อ ถูก ถูก ถูกสัตว์ประหลาดพาตัวออกไปนะทุกคน เออ แต่เขาก็คือมักจะทำให้ฉันหัวเราะเสมอ ฉันสนุกมากเลยที่ได้อยู่กับเขาอะนะ โอ้ คุณลุง คุณลุงเมื่อกี้แน่เลยอะ ฉันอยากจะตามหาสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่หายไป ฉันสามารถถามอะไรหน่อยได้ไหม เอาสิ ถามมาเลย ลุงของเธออะ ทำไมหายไปยังไงอะ เขาเล่นซ่อนแอบกับฉันนี่แหละ ฉันชอบเล่นมากเลยนะ แล้วก็ตามต่อไปเป็นตาของคุณลุงอ่ะ เป็นคนซ่อน แต่ว่า ฉันหาเขาไม่เจอเลย ฉันถามผู้ใหญ่ให้ช่วย แต่ว่าไม่มีใครตามหาเขาเจอเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาอาจจะซ่อนอยู่ในป่า แล้วเขาก็หายไป อ้าว ได้ตามหาเขาบ้างไหม เธอบ้าหรือเปล่า เธอไม่รู้หรอว่าในนั้นมันซ่อนอะไรไปบ้าง มันมีพวกสัตว์ประหลาด เดี๋ยวสัตว์ประหลาดมันพาฉันไปนะ อ๋อ โอเค โอเค แล้วเจอกันนะ เออ แน่นอน ลาก่อน โอ้ยเนาะ ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มี ไม่มี ป่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อันนี้เราให้เขาได้ไหม ให้ไม่ได้ คุกกี้อะ เอาไหม ไม่เอา ไม่มีอะไรเลยแฮะ ป่ะ น่าจะ น่าจะต้องกลับไปหาคุณโอลิเวียในบ้านเราแล้วอะนะ ป่ะ คุณโอลิเวีย อ๋อ พ่ออยู่ในฟาร์มนี่หว่า กลับได้หรือยังก็ไม่รู้นะ เอ ยังสินะ แสดงว่าเราต้องลองให้นี้คุณลุงเนี่ย ไม่รู้ช่วยอะไรได้หรือเปล่า ทำอะไรไม่ได้ ตุ๊กตา เอ ค้อนอะ อืม งั้นยังไงสิ เอาอันนี้ผสมได้ไหม ผสมอะไรไม่ได้เลยครับ หรือว่าเราต้องไปหาคุณพ่ออ่ะ เพราะว่าเราบอกโอลิเวียว่าเดี๋ยวเราไปตามพ่อให้ เพราะว่าน้าโอลิเวียอยากจะคุยอะไรสักอย่างกับพ่อนะ คิดว่าเป็นงั้นนะ ใช่ไหม เอ พ่อทำงานอยู่นี่ ทำอะไรไม่ได้เด้ ดอกไม้อ่ะ ไม่ได้ เอ๊ะ ไม่มี ไม่มี แล้วนี่ ยังไงสิ ลองมาเล่นอันนี้กันดีกว่า เอ่อ ทางฝ่ายกบบ้างกันทุกคน เรียกว่าเล่นได้แค่ฝ่ายเดียวนะ กด A เพื่อกระโดด มา อู้ ยากแท้ โห ไหนลองใหม่ มามากระโดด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 นั่นแหละเออต้องงี้ เจ้ากบ เย่ อ่า ชนะแล้วบอกทุกอย่างที่นายรู้มาเลย เธอโกงอ่ะ อยากจะร้องไห้ต่อหน้าเลสหรือไงโห โถเอ้ย เอาละบอกมาว่าเห็นสัตว์ประหลาดมันยังไง มันน่ากลัวนะตอนคืนน่ะบางคนหายไปฉันได้ยินเสียงคำรามแล้วก็เสียงโอ้ยของกระดูกของเหยื่อ มันใหญ่มากเลยนะหัวใหญ่เหมือน แมงมุม แล้วตาของมันก็เต็มไปหมดมีหางยาวหรอมีหนวดยาวๆนะเธอก็จะกรี๊ดถ้าเห็นมัน แบล็ก นายบอกว่าถ้าฉันชนะนายจะบอกฉันนี่ เธอโกหกนะ นายเพียงแค่ต้องการจะพูดให้เหมือนกับเรดนี่นา เรื่องราวความน่ากลัวของเขาน่ะที่เขาเล่ามา อย่ามาพูดว่าฉันโกหกนะ หยุดเรื่องหยุดสร้างเรื่องได้แล้วนะแบล็ก ฉันชนะการแข่งขันแล้วนายก็จะบอกความลับให้แต่นายทำแบบเนี้ยฉันจะบอกทุกคนเลยว่านายเป็นพวกอีขี้โม้ เธอเธอมันแย่ที่สุดก็ได้ก็ได้ นายรู้จักบลูใช่ไหม เธอรู้จักบลูใช่ไหมอ้าวก็ใช่ไงก็เพื่อนเราไม่ใช่เหรอ แล้วมีอะไรอ่ะ ฉันรู้ความลับ เขาเป็นเพื่อนคนเดียวของลูก้าเธอก็รู้ ลูกชายของคนอบขนมปังที่หายไปอ่ะ เออจริงเหรอแล้วยังไงต่ออ่ะ เขาไม่เคย สนใจมันเลย ฉันเพียงได้แค่แค่เห็นพวกเขาอ่ะอยู่ด้วยกันเมื่อมีโอกาส ในตอนที่อยู่แถวๆเนี้ยฉันจะเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันตลอด ลูก้าเป็นเด็กแปลกๆนะเขาเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างที่จะ ซึมๆไม่ค่อยพูดกับใครเท่าไหร่แต่ว่าบลูก็ดูแลเขาดีมากเลยนะ ลูก้า เขาเป็นเด็กขี้อายเขาไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มพวกเราแต่ว่าฉันจำได้ว่าตอนที่เขาหายตัวไป ใช่ ลูก้าโปสเตอร์ลูก้าก็นั่นแหละติดอยู่อะเมื่อสองสามวันก่อนตอนที่เขาหายตัวไปแต่ว่ามันแปลกมากเลยที่บลูอะ หยุดตามหาเขา มันแปลกยังไงอะ ฉันคิดว่าบลูน่าจะรู้เกี่ยวกับการหายตัวไปของลูก้าเมื่อมาจากผู้ใหญ่อะนะ ไม่งั้นเขาคงจะไม่ปกปิดเรื่องราว น่ากลัวน่ากลัวนี่หรอก ฉันไม่รู้เลย แต่ว่าฉันคิดว่าน่าจะต้องไปกลับไปถามบลูอะนะ ขอบใจมากแบล็ก อ๋อ อย่างนี้นี่เองทุกคน เออ งั้นกลับไปหาน้องบลูกันดีกว่า เพราะว่าเรายังไม่ได้แข่งให้ครบนะ เพราะว่าเราแข่งชนะเลสแล้วเลสเลยแค่บอกเราก็นึกว่าแบบแข่งเลือกได้แค่คนเดียว โถเอ้ย ต้องแข่งทั้งสองคนเลยนะ มาเจ้าบลู แอบมาแล้วเจ้าสัตว์ประหลาด นี่บลู ฉันขอถามอีกรอบนึงนะ โอ้โอเค มีอะไรหรือเปล่า เกี่ยวกับลูก้า อ่าใช่ ก็บางครั้งอะนะ ฉันก็คุยกับเขาบ้าง เป็นเพื่อนกับเขาเหรอ อืม ใช่ก็น่าจะนะ เขา คิดว่าฉันเป็นเพื่อนอะก็อย่างน้อยเป็นอย่างนั้นน่ะนะ เขาดูเหมือนชอบอยู่คนเดียว ฉันคิดว่าเขาแก่กว่าพวกเราอีก อืม ฉันไปอยู่กับเขา คุยกับเขา มากมายเลย แล้วก็เล่นซ่อนแอบกันด้วยนะ แคมปิ้งก็เหมือนกัน ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่า อืม คุยง่ายเท่าไหร่กับคนอื่นนะนะ รู้สึกแบบประหม่ากับคนอื่นน่ะ แต่ว่าฉันน่ะแตกกับฉันน่ะแตกต่าง แน่นอน เขาดูแลฉันดีมากเลย ดูแลเหมือนฉันเป็นเด็กเลยอะ แต่ว่าฉันคิดว่าเขาน่าจะเชื่อใจฉันน่ะ แต่ฉันก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ เขามักจะพูดเกี่ยวกับบางสิ่งที่ฉันไม่ค่อยเข้าใจอะนะ เออ โทษนะ ฉันควรจะพูดกับนายให้เร็วกว่านี้ ตอนที่เขาหายตัวไปอะ อืม เธอไม่รู้หรอกนะ ไม่มีใครรู้หรอก แล้วก็ ฉันไม่อยากจะพูดอะไรมากกับเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่า ฉันคิดว่ามันเป็นความผิดของฉันเอง อ้าว ยังไงอะ นายไปทำอะไรอะ ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ในวันนั้นเขามาที่นี่ แล้วก็ เอ่อ ต่อมาก็พุฟ แล้วเขาก็หายไปเลย เอ๊ะ พุฟ คือหายแต่แบบปุ้งหายไปเลยอย่างนี้เหรอ ฉันยังรู้แต่ว่าผู้คนรอบๆ ฉันอยู่ๆก็หายไป ต่อคนแล้วคนเล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าฉันมีปัญหากันแน่นะ อ๋อ ฉันกลัวมากเลย ฉันก็เลยจะอยู่คนเดียว มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ฉันคิดว่าเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ความผิดนายแน่นอน ในเรื่องนี้ฉันยังไม่หายไปเลย เออ เพราะฉันอยู่กับนายบ่อยนะ ขอบคุณนะลูซี่ แล้วลูก้าหายไปได้ยังไงล่ะเนี่ย รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นน่ะ ในสองสามวันที่แล้ว เขาบอกว่าเขามีบางสิ่งแปลกๆ มีคนแปลกหน้า มากกว่าปกติ แล้วก็ฉันไม่เห็นเขาแถวๆนี้มานานแล้วด้วยนะ ในวันนั้นฉันไปไปหาเขาในในที่ที่เราปกติจะไปเล่นกันน่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น อืม แล้วรู้สึกว่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเขาหายไป มันแปลกมากเลยนะ ฉันตามหาเขานานมากแต่ว่าฉันก็หาเขาทุกที่แล้วไม่เจอเลย ในสองในวันถัดมาโปสเตอร์ของเขาก็ถูกติดว่าเขาอะหายตัวไป ฉันรู้สึกแย่มากเลย เออ แล้วจำอะไรได้อีกบ้างไหมว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันคืออะไร ก็เพียงแค่คุยกันเท่านั้นเอง เขาคุย กับฉันเกี่ยวกับเสียงคำรามในป่า ว่า มันเป็นยังไง แล้วก็ให้เราอ่ะฟังดีๆ เธอก็จะสามารถได้ยินบางอย่างมากกว่าเสียงคำราม อย่างเช่นเสียงร้องเพลง ฉันคิดว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอันนี้เลยนะ ฉันคิดว่าในป่านั้นน่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องได้ยินเสียงแล้วก็หายไป อ๋อ แพทเทิร์นนะ นี่คือหลักฐานก็คือได้ยินเสียงปุ๊บ คนนั้นก็จะหายไป เออ โอเค โอ้ ขอบคุณมากนะบลู เออ แน่นอน โอ้ โอ้โห ก็ไม่นึกเลยเนี่ย อืม ดูเหมือนว่าจะมีหลักฐานมากมายเลยนะ มันใกล้มืดแล้วสิ ฉันควรจะกลับบ้านได้แล้วล่ะนะ ขอบคุณนะบลู แล้วเจอกันจ้า กลับบ้านดีกว่า ต้องรีบกลับบ้านแล้ว อ้าวลุง อย่าลืมกลับบ้านนะ มันดึกแล้วนะ กินข้าวกัน กลับมาแล้ว มืดพอดีเลย เฮ้ย ดีจัง พ่อยังไม่กลับมา งั้นพ่อด่าแน่เลย วันนี้ได้เรียนรู้อะไรมากมายเลย อืม ไหนดูซิ ป่า กำลังจ้องมองคุณ ใครจะรู้ว่าหมายความว่าไง แล้วก็ มีเสียงมากกว่า มีเสียงมากกว่าเดิมเหรอ อาจจะเป็นพวกทริคของสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะ แบบอย่างเช่นล่อลวงไปที่ป่าอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับแม่เช่นกัน เพราะว่าแม่ชอบร้องเพลงนี่หว่า ถ้าเกิดว่าเป็นจริงแล้วก็พวกเราสามารถ ปกป้องแม่ได้นะ ทุกๆคนบอกกับฉันว่าพวกเราไม่ควรที่จะตามหาคนที่หายไป แต่ว่า พวกเราควรจะลองดูนะ ฉันแน่ใจแบบนั้น ฉันต้องการกระเป๋าแล้วก็ของอะไรต่างๆมากมายเต็มตัวเข้าไปในป่า ถ้าเกิดฉันบอกพ่อแล้วก็เขาจะมากับฉันไหมนะ ฉันว่าพ่อด่าแน่ พ่อสวัสดีค่ะ ลูซี่ กลับมาบ้านแล้วเหรอ อืม ฉันตามหาลูก ทอมเห็นลูกอยู่แถวแถว อ๋อ แสดงว่าเห็นเราไปปล่อยกระต่ายหรือเปล่า ไม่ได้อ่านโน้ตของพ่อเหรอ ทำไมลูกถึงออกจากบ้านล่ะ เออไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ หนูอยู่บ้าน แล้วก็โอลิเวียมา เธอบอกว่ามีสิ่งสำคัญที่อยากจะคุยกับพ่ออะค่ะ แต่ว่าพ่อยุ่งยุ่งอยู่ พอหนูกลับมาคุณโอลิเวียก็หายไปแล้ว แน่ใจเหรอ แน่นอนค่ะ แน่นอน อืม เข้าใจแล้ว เดี๋ยวพ่อไปหาเธอทีหลังละกัน พ่อคะ หนูรู้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ หืม หนูค้นพบว่าเพลงของแม่อะ เพลงต่อไปอ่ะคือเพลงอะไร อย่า ไม่นะ หยุด หยุด เอ๊ะ อะไร แต่ว่ามันเป็นเพลงของแม่นะพ่อ ลูซี่ พ่อ พ่อไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะฟังอะไรแบบนี้นะ โอ้ บอกมา ไปเรียนรู้เรื่องนี้มาจากที่ไหน มาจากคุณยายค่ะ คุณยายช่วยบอกว่าเพลงพวกนี้ เพลงที่แม่ร้องทั้งหมดนี่คือเขารู้หมด นี่ลูกไปคุยกับยายแก่บ้าๆนั่นเหรอ ลูซี่ ลูกไม่เคยฟังพ่อหรือไงว่า พ่อบอกแล้วว่าให้ห่างจากเธอน่ะ แต่ว่าเธอดูเหมือนจะรู้อะไรเยอะกับป่าเลยนะคะพ่อ หรืออาจจะ เธออาจจะช่วยเราได้นะคะ พอแล้ว อ้าว ลูกอย่าพูดกับเธออีก เข้าใจไหม โอ้ย น้อง ไม่ หนูจะไม่ฟังพ่อ หนูมักจะฟังเสมอ แต่ว่าไม่มีใครมีเหตุผลเลย ลูซี่ เป็นเพราะพวกผู้ใหญ่อย่างพ่อเนี่ย ไม่บอกอะไรเลย พ่อเพียงแค่พูดว่าต้องทำอะไร แล้วก็ไม่ทำอะไร แต่ว่าทุกคนก็หายไปอยู่ดี พ่อพูดอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็แม่ แม่ต้องหายไป ก็ไม่มีใครตามหาแม่อีก แม่กำลังรอพวกเราอยู่นะ แม่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ว่าหนูไม่รู้เลยว่าแม่อยู่ไหน ลูซี่ ลูซี่ฟังพ่อ พ่อรู้ ลูกต้องการคำตอบ มา เดี๋ยวพ่อจะเล่าเรื่อง มันสำคัญมาก ฟังดีๆนะลูก มา มานั่งตรงนี้กัน เรื่องราวมันเมื่อตอนที่พ่อยังเด็กเนี่ยนะ ลูกก็รู้ แม่กับพ่ออ่ะ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พี่สาว พวกเราคิดว่าอะไรที่พอผู้ใหญ่ทำอ่ะ มันน่าจะถูกต้อง ดังนั้นแล้ว พ่อก็เลยคิดว่า พ่อก็เลยรู้ว่าความรู้สึกของลูกเป็นยังไง อ๋อ ไม่เคย ไม่เคยคิดว่าผู้ใหญ่จะทำอะไรถูกต้องอะนะ วันหนึ่งพอคนอื่นมีเด็กคนอื่นหายไป พวกเราก็เลยคิดว่าจะต้องตามหาพวกเขาเหมือนกัน พวกเราก็แน่ใจว่ามันต้องทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อ๋อ พ่อเคยทำแบบลูกแล้ว แต่ว่าพวกเราคิดผิด ในวันนั้น พี่ของพ่อก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เชื่อพ่อ เมื่อพ่อพูดแบบนั้น พ่อรู้ว่าลูกรู้สึกยังไง ตอนนี้ลูซี่ แต่ว่าแม่กับพ่อได้เรียนรู้ในสิ่งที่ยินมา เกี่ยวกับกฎของหมู่บ้าน มีเพียงทางเดียวที่เราจะต้องยึดถือกฎด้วยกันเอาไว้ จะไม่มีทางหาคนที่หายไปได้อีก โอ้ สัตว์ประหลาดออกมา แต่ว่านานแล้วที่พวกเราไม่ได้เจอ พวกมันไม่ได้เอาเราออกไป เข้าใจหรือเปล่า อ๋อ เหรอ สัญญากับพ่อนะว่าจะไม่ตามหาแม่ลูซี่ อ้าว เข้าใจแล้วค่ะพ่อ อุ๊ยน้องเศร้าเลยอะ กากกระอ่วนเนาะ มัน มันเป็นความจริงเหรอคะที่ป่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะ มันเป็น มันมีเรื่องราวจาก จากไอหญิงแก่บ้านนั้นใช่ไหม เธอมักจะพูดคำคิดไปเองอะ มโนไปเองอะ แต่ว่าพวกเราก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วเห็นเจอกับความจริง ชนะกับความจริง ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีการค้นหา สำหรับลูก ลูกคือสิ่งที่ดี พ่อจะปกป้องลูก เข้าใจไหม อ๋อ หนูคิดถึงแม่ พ่อก็คิดถึงเช่นกัน โอ้ โอ้ โอ้โห ยิ่งรู้ยิ่งเศร้านะเนี่ย อุ้ย โอ้โห น้องทำอะไรไม่ได้ก็เศร้าอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ย ตอนนี้ส่อง ส่องหน้าต่างมีอะไรอ่ะ กลางคืน อุ้ยเช้าแล้ว แล้วไงต่อ ทุกอย่าง เหี่ยวเฉา เหี่ยวเฉาแล้วก็ ทุกอย่างผ่านไป chapter สี่แล้วนะ อุ้ย ใครหอบอะไรตรงนี้เนี่ย วิ่งหนีอยู่เหรอ โอ้ เออ ใครอ่ะ วิ่งหนีอีก วิ่งหนีอะไรอ่ะ เราวิ่งเหรอ ขอความช่วยเหลือ จากอะไรอ่ะ นายนายช่วยว่าเออเดี๋ยวหืมแม่ง วิ่งหนีอีกนะ โอ้แม่งตกใจหมด เออช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย หันหน้ามา ช่วยด้วย อุ้ย เอา เอาแล้วเขาก็หายไปคืออะไรวะเนี่ย เออ กระจกเหรอ อะไรอ่ะ นี่เราเหรอ อ้าว อ้าว ฝันอะไรวะน่า เสียงจากป่า ฉันได้ยินมันอีกแล้วเมื่อคืนนี้ มันน่ากลัว มันช่าง เป็นเสียงที่ทรมาน เอ๊ะ ฉันสัญญาว่าจะไม่ตั้งคำถามอีก ฉันอยากให้พวกเขาหยุด โหน้อง สควินตี้ไม่ได้อยู่ในเก๊ะ แปลกนะ เขารู้ว่า ใครจะอยู่ เขาจะไปที่ไหน เอ โอ้โห นี่ก็พังแล้วนะ อืม ดอกไม้ก็เหี่ยวเฉาไปแล้ว ตอนนี้ก็ มองเห็นข้างนอกเหมือนเดิมนะ เออ ก็เป็นยังไงบ้างทุกคน เล่นกันมาแบบ อื้อหือ พอสมควรนะ เออ เรื่องราวมันชักจะยังไงยังไงอ่ะ หายไปแต่ทุกคนไปหาไม่ได้แล้วก็ห้ามหาด้วย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บุกอะไรมาในบ้านเนาะ เออ แต่ว่าทุกคนคือคนที่หายไปประเด็นคือทุกคนจะได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดก่อน แล้วถึงจะหายไป เออ ก็แปลกดีเหมือนกัน ใครชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้องลูซี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตามหาแม่เจอหรือจบให้มันดีแล้วกันนะทุกคน เออ เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย